รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศกับทีมข่าวคุณภาพนำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้เช่นเคยคุณผู้ชมมีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศของเราไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมหรือแม้กระทั่งศิลปะวัฒนธรรมประเพณีต่างๆรวมไปถึงปัญหาความเดือดร้อนปากท้องของชาวบ้านที่จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ
นายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เปิดกิจกรรมเปิดเมืองปทุมธานีรับนักท่องเที่ยว โดยจังหวัดปทุมธานีร่วมกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวปทุมธานี สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวปทุมธานี และชาวปทุมธานี ร่วมจัดงานแถลงข่าว และเสวนา One Day Trip ปทุมธานีเสน่ห์ใกล้กรุง ซึ่งเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวทางน้ำ ภายหลังจากสถานการณ์โควิด -19 ผ่อนคลายความรุนแรงลง เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวให้คึกคักมากยิ่งขึ้น และยังสามารถสร้างรายได้ให้กับประชาชน คนปทุมธานีมากขึ้นอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการในเส้นทางของกิจกรรม โดยจังหวัดปทุมธานีเป็นหนึ่งในจังหวัดปริมณฑลที่มีพื้นที่ติดกับกรุงเทพมหานคร มีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่าน รวมระยะทางกว่า 30 กิโลเมตร ซึ่งเป็นที่ตั้งของชุมชนสองฝั่งลำน้ำ รวมถึงมีวัฒนธรรมเก่าแก่ที่ตกทอดมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ทำให้มีความน่าสนใจในการท่องเที่ยวและศึกษาเป็นอย่างมาก นักท่องเที่ยวสามารถเลือกได้ทั้งการลงเรือไหว้พระหรือการเที่ยวชมตลาด รวมทั้งชุมชนวัฒนธรรมเก่าแก่ที่มีความเป็นเชื้อสายไทย จีน มอญ และมุสลิม อยู่รวมกันอย่างผสมผสานกลมกลืน โดยสามารถเชื่อมโยงการเดินทางทางบก ทางรถยนต์ และทางรถไฟฟ้าสายสีเขียว สายสีแดง ที่มีความสะดวกสบาย ซึ่งในอนาคตจังหวัดปทุมธานีจะมีการร่วมมือกับภาคเอกชน ในการผลักดันกิจกรรมล่องเรือไหว้พระชมตลาด ให้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไป
กราบเรียนว่าตั้งแต่ผมเข้ามาดำรงตำแหน่งผู้ว่าการจังหวัดปทุมธานีเนี่ย ผมเห็น ปทุมธานีมีของดีมากมายนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพมากซึ่งกรุงเทพมีนักท่องเที่ยวเป็น10 ล้านคนแต่นักท่องเที่ยวปทุมธานีที่เข้ามาเนี่ยประมาณปีละ 800,000 คน เราก็อยากจะวางเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนการท่องเที่ยวให้ดีขึ้นแล้วก็ให้มากขึ้น ซึ่งผมได้คุยกับท่องเที่ยวกีฬาแล้วก็หลายๆภาคส่วนบอกว่าขอเป็น2 ล้านคนในประมาณ2 หรือ 3 ปีข้างหน้าและอยากจะทำให้ได้สิ่งที่เราจะต้อง ผลักดันก็คือการจะเป็นเมืองน่าเที่ยวเนี่ยสิ่งที่เราต้องมี3อย่างก็คือว่า1ก็คือความสะอาด2คือความสะดวก3คือความปลอดภัยเพราะฉะนั้นอยากจะฝากพี่น้องทุกคนว่า เรามีขยะเรามีอะไรมากมายช่วยกันเก็บให้เป็นระเบียบแล้วท้องถิ่นของเราช่วยกันเก็บแล้วเอาไปทำลายอย่างถูก สุขอนามัยอย่างนั้นเราพอใจตอนนี้ตัวจังหวัดเองเรากำลังจัดระเบียบนะครับไม่ว่าจะเป็นสายไฟฟ้า ขยะ หรือว่าอะไรที่รกๆข้างทางที่ต้นไม้ที่ไม่ได้ตัดข้างทางตอนนี้เราพยายามให้ส่วนราชการทุกส่วนเข้าไปช่วยกันดู เราเก็บผักตบจะเห็นว่าสายน้ำเจ้าพระยาตอนนี้ผักตบหรืออะไรที่เป็นสวะลอยมานี่น้อยนะฮะเราพยายามจะเก็บตลอดเวลานะครับนี่เรื่องความสะอาดความสะดวกเรามองเรื่องการคมนาคม จุดไหนที่ เราอยากจะเอาคนขึ้นฝั่งหรือเอาท่องเที่ยวลงไปเนี่ยจะต้องมีที่จอดรถมีร้านค้าไม่แออัดแล้วอย่าลืมครับตอนนี้มีโควิดยังอยู่ นะครับการดำเนินการอะไรก็ตามต้องมีปริมาณคนจำกัดต้องมีมาตรการโควิด 100% ตามมาตรการของสาธารณสุข นะครับและความปลอดภัยเราพยายามจะเพิ่มแสงไฟ ให้ทุกคนสามารถเดินริมน้ำได้หรือเดินอะไรได้ด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็ตรงไหนที่จุดมืดๆเราก็จะเติม แม้แต่ตอนนี้ ทางหลวงก็มาช่วยผมเยอะนะฮะที่เป็นหลุมเป็นบ่อถนนเนี่ยตอนนี้จะเห็นว่าหลายจุดในปทุมธานีทางหลวงเข้ามากบแล้วหรือรื้อใหม่อะไรเงี้ยนั่นก็คือเราพยายามจะทำ3อย่างเพราะต้องฝากพี่น้องกับประชาชนด้วยว่าให้ช่วยเป็นหูเป็นตานะครับช่วยกันทำความสะอาดทำความสะดวกสร้างความสะดวกแล้วถ้ามีนักท่องเที่ยวมากจริงๆต้องเป็นธรรมต่อนักท่องเที่ยว ไม่ใช่ว่าวันนี้ขึ้นราคาไอ้นู่นไอ้นี่ทุกอย่างจะต้องมีความเป็นธรรมหมด แล้วช่วยเป็นหูเป็นตาอะไรที่มันไม่ปลอดภัยแสงไฟไม่มีเป็นหลุมเป็นบ่อช่วยบอกจังหวัดครับจังหวัดจะเข้าไปดูแล
ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ของเราหยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันเลยนะครับผ่านทาง 4 ช่องทางหลักด้วยกันช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่ 4 เป็นช่องทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเราในการที่จะลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆดีๆเพื่อมานำเสนอต่อคุณผู้ชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ